แล้วทีเนี้ยเมื่อเช้ามี FC ก็ FC ของค่าย โพสต์ขึ้นมาอะไรรู้ไหมเอารถแห่โตเกียวขึ้นเป็นอย่างนี้มาสั่น ถ้าเป็นอย่างนี้จะเลิกติดตาม คุณรู้ปัญหาของฉันหรือเปล่าคุณถึงจะมาโพสต์อย่างนี้โพสต์ให้คนมาบ้าฉันทำไม คุณเป็น FC ที่ฉันยกย่อง ฉันยกย่องเธอออกสื่อออกช่องฉัน ฉันไล่สดย่องเธอแล้วมือนี่เธอมาไล่เธอมาโพสต์บอกว่า รถแห่โตเกียวทำไมเป็นแบบนี้คนดู 7,000 เขาเข้าใจหมดเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้เขาเข้าใจแล้วเห็นไหม โพสต์แล้วก็คอมเมนต์ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ขอ bye bye เชิญ เชิญ ฉันแบกรับคุณทุกอย่างในการแก้ปัญหาเธอเป็น FC คนเดียว ที่มีแสงมีซีนเธออย่ามาทำอย่างนี้กับฉัน
ผู้ใด
บอไปไหม
อ๋อ
บอกว่าหมายถึงว่า
บอกว่าอะไร
อะไรนะ
บอยไม้บอกว่าอะไร
บอกว่า เป็นยางรถแห่ตกจะไม่สีต้องไปร่วมกับอันนั้นอันนั้นอันนี้
อืม
สู้มือนี่เขาให้หน้าเป็น partner เป็น connection กันเบิร์ด ก็บอกว่าจะเลิกติดตามแล้วแล้วก็ทำโพยให้คนแบบแล้วก็ไปแชทกันว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเลิกติดตามผ้ามูแบบ จีให้เลิกติดตาม
เลิกติดตามเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ารถแห่โตเกียวมิวสิกนี่จะไปใช้ รถเฮาถือขายกันบอแล้วเขามันจำเป็นเขาเลยเอาสีต้องใส่รถแห่ของซ่องดูฮี่เขาต้องเอารถแห่ซ่องนี้มาแห่แล้วตัวเขาเป็นคนลอง แล้วก็ไปโพสต์ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ สีเศร้าติดตามสี bye bye นี่กูเห็นครั้งเรา นี่ ก็ภาวนานะถ้าไม่ทบทวน bye bye ค่ะ
มันก็คนละส่วนอ่ะเนาะมัน เรากับเขามันก็ part ของการทำงานร่วมกันคือของเรารถแห่มันไม่มีจริงๆแล้วเรารับงานไปเยอะมาก
ถูก
ก็คือขันห้องบอกถ้าเราไม่มีรถแห่แล้วแล้วเราไม่รีบหารถอย่างเงี้ยแล้วรถอะสเปคมันยังไม่ตรงแบบว่าตามที่เราต้องการ
คุณมีซีนมีแสงเพราะตรงนี้ คุณอย่ามาพูดแบบนี้ คุณมีซีนตรงนี้ได้ฉันก็ดับคุณได้ คุณหากินกับฉันคุณได้เงินรายได้เท่าไหร่แต่ละเดือนคุณอย่ามาเป็นแบบนี้
เราต้อง
ฉันดับคุณได้ภายในวันนี้เลยบอกให้คนสาวติดตามก็ยังได้เพราะว่าอะไรคุณหาเอาคลิปฉันไปหากินแต่ละวันนี่มันใช่ไหมแล้วคุณจะมาหาคือคุณสามารถเหยียบฉันได้ภายในวันนี้เลยอ่ะ
เราต้องแยกแยะให้ออกนะว่าเราทำเรื่องอะไรอันเรื่องที่บ่มักมันก็เป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาที่เขาบ่มักเขาอันบ่แต่ว่าอันนี้ของเรากับเขาคือ รถแห่รถแห่เราไม่มีเราก็ต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกับเพื่อนในวงการหรือว่าคนที่เรารู้จักหรือว่าสิ่งที่เราจะหามาได้
ใช่ แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเราโดนถ้าเกิดวันหนึ่งเราพลาดล่ะสมมุติใครให้โอกาสเราคิดก่อนนะเมื่อว่าคนผักแม่งกูอย่าไปเบิร์ดกูด่าแม่งไปเบิร์ด ถ้าวันนี้ถ้าพรุ่งนี้บอสบิ๊กพลาดล่ะมีเรื่องพลาด สมมุติโดยคนด่าทั้งประเทศใครจะเห็นใจ บางทีมันต้องคิดภาพแบบนี้ด้วย
เขาก็แค่เอารถเพิ่นมาเล่น แล้วก็ยกเขาขึ้นเนี่ยล่ะ
แมน เจ้าสีเบิ้งเจ้าสีเจ้าเบิ้งเจ้าสีเบิ้งเจ้าของรถหรือเจ้าสีเบิ้ง
เขาบ่ได้ไปคบค้าสมาคมอีหยังแบบว่าแบบเรื่องอย่าง
เจ้าสีเบิ้งรถหรือเจ้าสีเบิ้งยี่ห้อสีเบิ้งฮอดกล่องปกติคันกล่องยี่ห้อนี่กูบ่ฟังเจ้าสีที
คนละเรื่องเลย
คุณมาดูโตเกียวไม่ใช่หรอ รถก็ดังดีตึ้มตั้มตึ้มตั้มความสนุกสนานก็มีอยู่ เรื่อง part ส่วนตัวจะให้ไปบังคับชีวิตใครมันไม่ได้
ใช
ไม่เกี่ยวกัน
่ ก็ว่าอยู่บ่ได้ไม่เป็นอหย่างมือข่าวเต็ม TikTok ก็เลยงงว่าเรื่องอหย่าง
คือพี่หนุ่มโทรหาประเทศไทยแล้วว่ามีรถแห่17อีกแต่19เดี๋ยวถ้าบ่แห่นี่เขาติดคุก
มันไม่มีถึงมีมันก็ ไม่ตรงตามสเปคที่เราต้องการ เรารับเราก็มีมาตรฐานของเรา รถแห่โตเกียวมิวสิกเขามีมาตรฐานของเขาเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะหารถใหม่ มันก็ต้องได้เทียบเคียงเดิมหรือว่า
ถูก
ต้องแบบต้องดีกว่าเดิมเดี๋ยวมันนะเอาแบบว่า
เธอรับงานหักเป็นแสนน่ะจะเอารถแห่คันน้อยไปแห่มันบ่ได้ดิ
เดี๋ยวขั้นละหมื่นเดี๋ยวขั้นละหา6,000ไปเล่นมันกับบอแมน
ถ้าจะเอารถคันน้อยน่ะหาได้หมดเลยแต่ไม่ดังมันบ่ดังมันบ่ตึมมันบ่
ใช่ อันเนี้ยเราเน้นเรื่องของผลงานรถแห่สเปคแบบไหนอย่างจังไหนรถแห่ดีรถแห่โอเคเครื่องเสียงโอเคนักดนตรีโอเค backup โอเคเวลาเราไปเล่นผลงานเราออกมาดี ทุกคนก็โฟกัสแค่นั้นเนาะไม่ต้องไปโฟกัสว่าชีวิตส่วนตัวใครจะเป็นยังไง
ฉันไม่ซีเรียสอะไรเลยฉันซีเรียสฉันซีเรียส ฉันซีเรียสตั้งแต่ มาโพสต์แบบนี้ฉันไม่ชอบ
ก็ถือว่าไม่แยกแยะ แล้วก็
ฉันถือว่าไม่ผ่านสำหรับฉัน
ถือว่าไม่น่ารัก <laughs> แต่ก็คิดว่าถ้าคุณพี่ฟังคลิปนี้และส่วนนี้คุณพี่ก็อาจจะทบทวนความคิดใหม่อีกรอบนึงเนาะ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ถามว่าเราทบทวนไหมเท่าไหนคิดว่าดีแล้วนะคะ
บ่ผ่านแห้ง
เราแยกแยะออกงานคืองานชีวิตคือชีวิตส่วนตัวคือส่วนตัว
เห็นว่าเจ้าของมีกลุ่มก่อน FC เจ้าของสิมากวาวบวชให้คนหนีน้ำนี่เชิญ อย่าเป็นแบบนี้สิ คุณคิดดูว่าถ้าคุณทำอย่างนี้มันใครอยู่ข้างหลังฉันบ้างเด็กๆกี่คนที่ลืมตาอ้าปากอยู่ที่นี่
ใช่
คุณจะมาก่อบอดให้คนหนีเอ้ย กูพอใจกูมีซีนในบ้านโตเกียวมิวสิกแล้วกูซีนไงบอดนวดกับเว้าถึงกูตลอดเวลาหยุด จะสิคากลาย กูจัดเตียงกูซูนแห้งตื่นมา FC โทรมาคือเป็นแบบนี้มีซีนอย่างคือแบบนี้คือเป็นแบบนี้ล่ะมันไม่ได้
ก็เอาให้อยู่ในความพอดีเนาะอะไรก็ซ้ำอยู่ในความพอดีแล้วก็ไม่เห็นแล้วผล เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะเอาแบบความรู้สึกส่วนตัวเป็นหลักเกินไปแล้ว สมมติว่าเราคิดว่าเรามีพื้นที่ในโซเชียลเราจะทำอะไรก็ได้อย่างนี้ มันก็ถือว่าไม่น่ารักแล้วก็ไม่สมควร เพราะว่าถ้าเราโพสต์ไปแบบนั้นปุ๊บถามพี่จะผับไม่เห็นเราจะผับยกเลิกงาน แปลว่าเราเสียหายเด็กๆเราไม่มีงานถูกไหม
ใช่ ถูก
ก็ถือว่าเราเสียหายนะ เพราะว่าไปโพสต์อย่างนั้นปุ๊บบางคนเขาอาจจะแบบ
ไม่ตามจริงไม่มีอะไรเลยนะแต่มันเป็นคนของเราคือ
เออ
ย้อนคนของตัวของนี่แหละผู้อื่นเขาเป็นอย่างนี้คนของตัวของนี่เป็นอย่างขึ้นเป็นแบบนี้นะเราก็ไว้ใจเราก็อุตส่าห์แบบว่าให้ซีนให้แสงมานั่นนี่นู่นแล้วจะมาเยอะอะไร จะมาพูดจะมาจุนจ้านคุณไม่ใช่ผู้บริหารฉันผู้บริหารฉันแบกรับทุกอย่างในการแก้ไขปัญหารถแห่ถือคายไปฉันต้องแก้ไขปัญหา ทีนี้ FC เข้าใจผมแล้วใช่ไหมโอ้
ปัญหามีมาทุกวัน บางที ตอนแรกเขาก็เครียดได้แหละพี่น้อง ตอนที่เขาฮูว่ารถแห่คันแรกเขามีเออรถแห่หายอ่ะ
รถแห่หาย
เราจะเป็นบ้ากันเลยเพราะอะไร เพราะว่าเดือนตุลาเนี่ยคิวรถแห่เยอะมาก แล้วถ้าเราไม่รีบหารถแห่ใหม่คันที่สเปคมันแบบดีอ่ะเออถ้าบรีบหาปุ๊บอะเราตายแน่นอนเพราะเรารับงานมาหมดแล้ว พี่โบ๊ทก็รับมัดจำพี่หนุ่มก็รับมัดจำแล้วคิวมันรันตลอด ถ้าเราไม่รีบหารถมาเล่น มาสวมขืนทั้งสิพี่น้องคะเราจะแย่ เราจะโดนเจ้าภาพฟ้อง
ฉันก็บอกเลยว่าบอสโน้ตต้องหาคนแบบนี้ คนแบบนี้แหละสามารถที่มาได้ตลอดเวลามันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยคือบอสโทรมาถามก่อนว่าเพื่อนเป็นหยังเป็นหยังคือได้ใส่รถแพงเป็นหยังคือได้ไปรวมกันกับซ่องดูนี่
ต้องคุยกันก่อน ถามเหตุและผลกันก่อนเนาะ
ทำไมไม่โทรมาถามก่อนถ้าคนมันกันเองอ่ะไม่ใช่ไปอยู่ดีโพสโทษต่ำบอสโน้ตโทษต่ำโทษเฮ็ดหยัง เธอเป็นหยังบอสโน้ตแล้วบ่ได้ มีส่วนเกี่ยวของตัวนี้โทรหาเราเห็นอย่าง
ก็ถือว่าไม่น่ารักถือว่าไม่น่ารักเรานี่ก็พูดเสมอนะ
ไม่นะ บอสโนบอกว่าเธอต้องทำบุญนะปัญหาเธอเยอะมากปัญหาอะไรฉันไม่มีปัญหาอะไรฉันมีความสุขดี
ส่วนตัวหนูตามว่าหนูเห็นไหมพี่คนนี้หนูก็เห็น แล้วก็แกก็ add เฟซหนูมาแต่หนูไม่รับ add เพราะว่า หนูค่อนข้างที่จะ โฟกัสแล้วก็สกรีนคนถามว่าพี่เขาเป็น FC รักบอสรักองค์กรจริงๆไหมเขาก็อาจจะรักแหละ support แหละแต่ เข้ากับมีความรู้สึกในใจเปอร์เซ็นต์หน่อยๆในใจว่า
เยอะ
ฉันขอดูคนนี้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนที่เปิดใจให้กับอะไรแบบเนี้ยยากมากซึ่งวันนี้ก็ทำให้หนูรู้สึกว่าอ่ะสิ่งที่เราเอะใจมันก็ไม่ได้แปลกหนูไม่ได้บอกว่าพี่ไม่ดีหรือว่าไม่อะไรนะแต่หนูแค่กำลังจะบอกว่า เออน้องเขากับนิเซนในการเบิงคนยูงสินะแต่ไม่ได้ว่าพี่เขาไม่ดีนะบางทีพี่เขาดูไลฟ์สดนี้ออกไปพี่เขาอาจจะแบบปรับความคิดหรือปรับทัศนคติหรือมุมมองเรื่องนี้ออกไปแล้วก็ได้ไม่ว่ากันแต่คือสิ่งที่พี่ทำวันนี้ก็คือมันไม่น่ารักแล้วก็ไม่สมควรนะคะ ถ้าหากบอลหักตัวเกมมิวสิกอีหลีพี่ต้องโทรมาถามพวกหนูก่อนโทรมาถามที่มาก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงยังไงไงปุ๊บมาคุยกันด้วยเหตุและผลก่อนทำไมถึงเป็นแบบนี้ต้องถามก่อนไม่ใช่ว่าไปเห็นหรือไปอะไรมาแล้วไปตีข่าวตีโพยตีพายเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละคุณเป็น
ใช่
FC ที่มีแสงสอง
อืม
คุณโพสอะไรไปมันมีคนมาคอมเมนต์แล้วมีคนมาแชร์
ใช่
เราเสียหาย
หัวได้ห่อนปะนี่ฉันหนาว
ซึ่งวันนี้นี่ก็เห็นอยู่นี่ก็ก็รู้สึกว่าว่าน่าจะเป็นทั้งสั้นได้
ศูนย์มา สีแดงรถคันใหม่เป็นสีแดงแล้วรถมันเขาจะพัดติดโลโก้อย่าง คือเราก็เข้าใจเราก็สงสารเขาแหละว่า เขาจะมาแห่เขาแหละทุกคนตกไปได้เขาอย่างแต่อย่าลืมว่าผู้ติดตามเขาก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อย
3 ล้าน4 ล้านนะโพสเขาผู้ติดตาม
ให้เรา
4-5 หมื่นไปเด้อแต่ละหมื่น
ให้เขาไปโฟกัสที่รถแห่เขาได้บอกเขาก็ต้องไปโฟกัสว่า
เรื่องส่วนตัว
เขาโฟกัสที่ว่ารถแห่ของเขาแต่เด็กเด็กเราร้องซีแกมร้อง ลีโอร้องยูริร้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปร้องโตเกียวมิวสิกไปร้องแต่รถน่ะรถเขาเพราะว่าเราไม่มีรถ
แมน แมน ถึงแม้เจ้าภาพเขาต้องการให้มาร้องคู่มันก็เป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงที่ต้อง
ก็เป็นสิ่งของคนจ่ายเงิน
ใช่ ใครคนจ้างว่าบ่เอาเด้อบ่เอาคนนี้ก็สิเอาซ้ำผู้ร้อง
แค่นั้น ก็ไม่เป็นไรใช่ บางงานอะนะเขาจ้างรถแห่เขาจ้างเธอสามคนก็มีบอสซีแกมเจนนี่ก็มี แบบแล้วแต่คนจ้างพี่น้องค่ะแต่สิ่งที่เราต้องหาคือหารถ
แต่ว่าฉันไม่โอเคมากๆเลยที่แบบก่อวอร์ดแล้วแบบมีรายได้จากฉันแล้วก่อวอร์ดฉันนี่ ฉันไม่ให้ FC สนับสนุนคนแบบนี้
กลับไปก็ยังถามอยู่
ฉันไม่อยากให้ FC สนับสนุนคนแบบนี้คนที่ทำลายฉันได้ทุกเวลา คนที่จะแบบเอาไปเอามาเป็นคนที่จีบเพราะปล่อยข่าวสื่อข่าวนี่มันจะเป็นคนพุทธคนหนีว่าเสียใจวะ แต่ฉันก็ไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวหรอกก็ดีที่ฉันไม่คุยไม่งั้นรุดเอาไปเบิร์ด
ก็อาจจะเยอะกว่านี้บานปลายไปกว่านี้
แต่ฉันไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวให้ FC ฟังแต่ว่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันไม่สนับสนุน วันนี้คิดวิเคราะห์มากแล้วนั่งอาบน้ำ1 ชั่วโมงคิดแล้วว่า เอ๊ะ คนที่รักเราจริงเขาอยู่หลังของเราเขาไม่เคยสมมติยกตัวอย่างนะแม่องค์แม่ออนอะไรเงี้ยอยู่มากับฉัน 7 ปีไม่เคยจะมาทำเพจสร้างรายได้อะไรเลย
ไม่เคยนะ แล้วก็ไม่เคยที่จะมาโพสต์มาอะไรแบบนี้
บอ
เพราะต้องรู้แล้วว่าถ้าการที่โพสต์คือการที่ให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นรับรู้แสดงว่าต้องคิดมาแล้ว
ถ้ารักในตัวบอสบิ๊กรักในค่ายโตเกียวปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ต้องคุยกันก่อน
ต้องคุยกันก่อนและแก้ไขช่วยกัน
ใช่
บอยอาซีเหยียบมันลงหัน นั่นคือคุณไม่ได้รักเราจริงแล้ว เออ คุณแสวงผลกำไรอย่างอื่นแล้ว
เขาจะมา
เออ นั่นแหละ มันก็เลยต้องเว้าย้อนผู้เดียว จะต้องเว้าย้อนมากกว่า ทำไมถึงต้องพูด ทำไมคนนี้ถึงมี ทำไมถึงมี power ในการที่บอสบิ๊กต้องพูด เพราะว่าอะไร เขามีแสงตรงโตเกียวเยอะ FC รู้จักเขาเยอะ แล้วบอสก็พูดถึงเขาหลายๆ ครั้ง รวมถึงบอสโน้ตก็ไปเล่นแสงให้เขาอีกช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วบอสถึงต้องพูด เพราะมันมีผลต่อนี่ว่า แล้ววันนี้บอกเลยว่า ผมอยากพูดว่าคนคนนี้จะไม่มีผลต่อค่ายโตเกียวมิวสิกอีก เพราะว่าผมไม่โอเคมากๆ แค่นั้นแหละ มันจนลามไปถึงรถสีเขียวที่จากที่บ่อยากว่าเขาขายรถก็เบาให้เขาอยากขาย มันก็เลยเป็นแบบนั้น ก็เลยต้องเว้า